ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้อง
ต่อไปร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามปกตินะครับ
ดวงใจ
อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนานิติตา
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินน ทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
มัชฌปมาทฐานา เวร
ต่อไปตั้งใจถวายทานอาหารบิณฑบาตร่วมกันทุกท่านนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เชิญก็เกณฑ์บาตรเชิญนะ หายด้วยเหรอ ก็คนละที่ เชิญนะ
จากถิ่นฐานบ้านมาน้ำตาตก ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย เรียนกรรมฐานภาวนาสลับตาย ใจเห็นธรรมจึงบวชได้จนป่านนี้ เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังเพลิงไฟหล่นทนได้อย่างไร เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ ทุกที่เท่าไรไม่อาจนับมาคำนวณ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรม คือฉากหลังกำลังใจ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรม คือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอก อันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน
Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā.
Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Kāle
Ti sapaññā vaḍḍhanyo vetamantarā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā na tena dakkhiṇā onā, tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yassa tiṭṭhaṃ mahapphalāni puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti.
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ
rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัทธา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโส ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมะกายนะมังคณายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะ เวทนังปฏิหังคามินวังจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตรังจะเมภวิสติอนัมวัจตาจะมาสุวิหารโรจติ วันทา มิภันเต สัพพังอปราทังขมัตเมภันเต มายา กตังปุญญังสา มินา อนุโมทิตาพัง สา มินา กตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ สา ธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา หันทานิมยังภันเต อาหุสามะพาหุกิจา มายังพาหุกรณียา
เกียรติสถานสุขีกาลัง
จากถิ่นฐานบ้านมาน้ำตาตก ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย เรียนกรรมฐานภาวนาสลับตาย ใจเห็นธรรมจึงบวชได้จนป่านนี้ เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังเพลิงไฟหล่นทนได้อย่างไร เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ ทุกที่เท่าไรไม่อาจนับมาคำนวณ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมถ้ำ คือฉากหลังกำลังใจ